กราบสบายดีทุกคนมื้อนี้กะแม็กกี้ก็กลับมาเฮ็ด YouTube คือเก่าเนาะเพราะว่าตอนนี้แม็กกี้กำลังสิเดินทางเมือมุกดาหารหรือว่าเมือสปปลาวนั่นเองเนาะทุกคน กลับมาเฮ็ดคลิปอีกรอบสองเนาะเพราะว่าหลังจากที่ว่าห่างหายไปหลายเดือนเกือบอ่าเกือบปีเลยแหละทุกคนเอ้ยก็เลยลงมาไทยแล้วก็มื้อนี้กำลังสิกลับบ้าน ตอนนี้เราอยู่หมอชิตกำลังสิกลับบ้านไปมุกดาหารเดี๋ยวไปเจอกันที่มุกดาหารมื้ออื่นเช้าเนาะตอนนี้มันก็มืดเป็นเวลาค่ำแฮงทุกคนนี่กำลังออกรถกำลังออกเดินทางเนาะเป็นเวลาประมาณจักทุ่มตอนนี้ อ่า
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังสิออกรถกำลังออกและเราไปเจอกันที่มุกดาหารเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าโคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มานี่ตอนนี้เราพากินข้าวกันหัวก็สิแบบเซิงเนาะเพราะว่าตอนนี้เราพักอ่ารถรถพักเนาะรถจอดพักก่อนเออเลยหารถบ่เห็น <laughs> นี่รถเฮานี่เราก็สิได้ไปขึ้นรถต่ออีกรอบที่สองเนาะเพราะว่าพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะอ่าไปไปเจอกันที่มุกดาหารกันเลยทุกคนหลังจากสามีกี้ก็นอนมาทั้งคืนเนาะมาตอนนี้มาก็ฮอดอ่ามุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังสิรอขึ้นรถไปสะหวันนะเขตนี่สู้คนบ่มีเลยทุกคนเลยคนน้อยเดียว ตัวรถ รอไปเบิ่งฝั่งลาวกันเรากำลังต่อแถวขึ้นรถ คนรู้หลายมากเลยอ่ะ ต่อแถวขึ้นรถทัวร์เมือสะหวันนะเขต
เปลี่ยนแปลงเห็นชัดให้มันพัดในช่วงจนห่วงหานังน้องอยากได้เด้อยากได้นอนในห้องเอ้าไว้ในห้องเราเป็นแฟนร่วมบอนอยากสวนเนื้ออ่อนนอนน้องไหลลืมคิดกินทอดแล้ว